อ่ะ สามคลิปแล้วค่ะเช้านี้ แต่งหน้าไม่ใช่สักคลิปหนึ่ง เอา นี่คือ ทาครีมใช่ไหมเลยนะ ขั้นตอนต่อไปคือ เนี่ย รองพื้น เออ รองพื้น แต่งเหมือนกับ เหมือนเจ้าสาวเลยไปทำงาน รองพื้นค่ะ เออ มารู้ เพื่อนแต่งพันพรือ พี่ก็แต่งตามภาษาของพี่ นี่เขียนคลิปได้เลย เดี๋ยว แค่ได้ไปทำงานเนี่ย ตั้งแต่ 6 โมง 40 20 นาที นั่งอยู่หน้านี้ ไม่ต้องทำเลย เนี่ยค่ะ เพื่อนก็แต่ง 2 นาที 3 นาที แล้วมันก็แต่งอยู่ทุกวันเนาะพี่ นี่เพิ่งหัดแต่งหน้านี่แหละค่ะ เอา ไม่แต่งไปก็ไม่ได้แล้ว ข้าราชการ มา แต่พอวันเที่ยงนี่ก็คือว่าหลุดเม็ดแล้ว ไม่ใช่มีอะไรเหลือ เพื่อนก็แต่งพรือก็ไม่รู้ สวยตั้งแต่กลางเช้าจนวันเย็น พี่อะ สวยได้ครึ่งวัน ซึ่งพี่เป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า คือ ฮ่า ซึ่งต้องมาแต่งหน้า เอา แต่งก็แต่งวะ ทำเพื่อ เอา หารู้ นี่ก็เอาแหลงกันตรงๆ นะ ไม่ใช่แต่งเป็น แต่งตามแค่ว่า เพื่อนก็แต่ง เพื่อนก็แต่งพรือเราก็แต่งแบบนั้นนะ จะบอกแต่งทุกวันทุกวันมันเป็นเองไงเนาะ เออ ใช่ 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 นี่เพื่อนกันแต่ง เออ แต่ว่า หารู้ เอา เซ็ต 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 เซ็ตไป เออ เซ็ตไป ทีนี้ก็คือ แปรงพับ แปรงพับอยู่ไหนวะ ชีวิต โอ้ ชีวิตอะไรนักหนานี่ เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริง แต่ลำบากเนาะ เอา นี่ไม่ใช่รองพื้นแล้ว นี่แปรงพับฉันเนาะ เดี๋ยวก็เวลาก่อน ปั๊ม ไม่เคยแต่งหน้าเลย ไม่รู้ได้อยู่ไหน แปรงพับ เอาไป เออ เจอแปรงพับ แหม แปรงพับ เอา หนึ่ง สอง สาม เอา สี่ ค่ะ ซื้อแข่ง เดี๋ยวใช้ไม่เป็น เออ เคยเห็นไหมอ่ะ คนบ้าซื้อ นี่ไม่ใช่สีธรรมดานะ ไหนแล้วอ่ะ ห้า มันจะแจกเพื่อนมันก็มี หก คนได้ไรวะ นี่คือแปรงพับ ผู้ชายตึงไม่ถูกกับหน้า แต่ก็ยังผู้ชายอยู่นั่นแหละ อ้าว ไม่รู้ว่าเพื่อนก็แต่งหน้าพรือ พี่ก็แต่งหน้าตามอนาถา ตามยถา ตามแก ไม่รู้ พี่ก็แต่งตามภาษาของพี่นี่แหละ เอา เพื่อนก็แต่งพรือจะถามนะ พี่ไม่รู้ ผมก็แต่งพรือให้สวย นี่ก็คือแต่งให้ได้แต่งเหมือนเพื่อน ได้ไปทำงานนะ ไปคืออย่าให้ต้องแบบชาวบ้านมาเห็นตกใจ <laughs> ว่าเคยนั่งอยู่ เจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือนนั่งอยู่ นั่ง เนี่ย คนอายุ 40 เพิ่งมาแต่งหน้า เออ เอาตะ ได้ ค่ะ จ้า เดี๋ยว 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 พอแต่งหน้าก็แลได้เหมือนหัว เอาตะ แม่เอ้ย แม่ แลได้ แลได้ในโทรศัพท์อะ ตัวจริงอะ <laughs> ตัวจริงอย่ามาแลนะ อย่ามาหาตัวจริงนะ มามีตัวจริง ตัวจริงมันมาเหมือนในโทรศัพท์อะ โทรศัพท์สวยเพ เครื่องแอปอะ แค่ราคาแพงอะ ไม่ใช่ราคาแพงเพราะอะไร ราคาแพงเพราะแอปในโทรศัพท์มันสวยค่ะ ไม่ใช่ราคาแพงเพราะอะไร แกก็ว่าราคาแพงอะ โอเค โอเค เคสได้ไปทำงานเนี่ย ตาย ฉันคลิปแต่งหน้าก็ไม่มี แต่งเหมือนคนสวยแบบออกงานกาล่าดินเนอร์ เหมือนกับเป็นเจ้าสาวอะ ไม่รวยเลย โน คุณแต่งหน้าไม่เป็น ตึงต้องแต่ง ค่ะ คิดแลชีวิต อนาถา อนาทังไหมอะ อยากสวย สวยไม่เสร็จ วันๆ สวยไม่เสร็จ ตึงนี่ถามบอกตรงๆ ว่าไป อบต. อะ ไม่ใช่มีใครแล ตึงสมาชิก พวกสมาชิก พวกนายก เพื่อนในที่ทำงานนะ ก็ไอ้คนเดิมๆ ไอ้พวกรับเหมานู่นก็ บางคนมาเมียคุม นี่ชีวิต บอกคำเดียวว่าชีวิตข้าราชการนะ ถ้าคุณไม่มีแฟนอยู่ก่อนนะ ถ้าคุณไม่ได้แต่งงานอยู่ก่อนนะ อย่าหวังเลยที่หาได้ วันๆ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เจอใคร ไม่ได้เจอใครจริงๆ จริงๆ นู่นแหละ ทีหลังจำไว้ มีลูกมีหลานนะ ให้มันแค่มีแฟนตั้งแต่ หมก หมกเข้ามาเลย ถ้าทำงานแล้วอะ บอกได้คำเดียว หาแฟนยาก จริงๆ จริงๆ ถ้าทำงานแล้วเธอ คือหาแฟนยาก หาแฟนยากมาก คือถ้าได้ในที่ทำงานนะ ตอนเป็นแฟนแล้วมันดีเลย แต่ว่าพอเป็นผัวเป็นเมีย มันจะกินหัวกันนั่น จริงๆ นี่เรื่องจริง คือว่า ตอนแค่ว่าเจอในที่ทำงานนะ คือแรกเจอมันดีค่ะ ดี ดีมาก คือเป็นแฟนได้ดีเพเลย แต่พอได้เป็นผัวเป็นเมีย เอ้ย เอ้า พันนู้นพันนี้พันนั้นแล้ว ถ้าได้เป็นผัวเป็นเมียเชื่อละ อยู่ที่ทำงานเดียวกันไม่ได้ ต้องแยกย้ายค่ะ เธอไปทาง อบต. เธอย้ายไปอยู่นู่นนะ ฉันย้ายไปอยู่นี่ <laughs> ต้องแยกกันอยู่ ค่ะ นั่นแหละ ถ้าว่าข้าราชการกับข้าราชการได้ด้วยกัน ต้องแยกกันอยู่ อยู่ที่เดียวไม่ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวทาลิปนิดนึงนะ ลิปก็ไม่เอ้ย ไม่น่าเอ็นดู ไม่รู้ทาอะไรก่อน คุณแต่งหน้าไม่เป็นก็มาแต่งหน้ากินแล้ว ช่วยกันตะพี่น้อง เอา บอกเครื่องสำอางอีอันนี่ เอาดู <laughs> นี่แหละ แต่งหน้าไม่เป็น แต่งหน้าไม่เป็นแต่อยากแต่งค่ะ ไม่อยากแต่ง เพื่อนช่วยแต่งหน้ามั่งดิ เอาถึงอะไรก่อนล่ะ เดี๋ยว มีมากเหลือเกิน มีมากจนใช้ไม่ถูก ถึงเดียว เอาตะแต่งเป็นเหมือน ถึงแต่งมันลิเกก็แต่งเป็นเหมือน เดี๋ยวพอไปถึงอบตวันเที่ยงก็ลบเม็ดค่ะ เอา เคยแต่งหน้าเป็นจนมาสอน <laughs> คลิปแต่งหน้านะคลิปแต่งหน้ามันมีนี่นะไม่ใช่ไม่มี แต่พี่เป็นคนมือหนักพี่เป็นคนมือหนักไม่ว่าทำไรมือหนัก ถ้าทำกับข้าวกินไม่จะได้ ผงชูรสโลก็ได้ทั้งโลเลยพี่ ไอ้ได้ทำกับข้าวคือไม่มีใครกินได้คือ ผันนี้ไหม ผันนี้ อะไรได้นะ เลยได้เลยนะ เลยได้โอเค โอเคค่ะไปทำงานเลยนะ เสร็จเลย สวยแบบ แปลกๆก็เอาตะ นี่เลยค่ะสวยแบบแปลกๆใช่เลยเดี๋ยวไปมารู้ไปผมแห้งก็แค่ดีทำงานนั่นแหละ นี่คือ ชีวิต ข้าราชการบ้านๆ ของ พี่นามพี่ชื่อนามพี่ชื่อนาม คนอื่นไม่รู้อยู่พื้แต่ชีวิตการทำงานของพี่เนี่ยตื่นเช้ามา อันดับแรกแต่ถ้าเป็นหมอก้อนเสียใจค่ะยกขึ้นล้างหน้าอาบน้ำแต่งอาบน้ำอาบน้ำเสร็จทาครีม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 เสร็จใส่ผ้าปล่อยขึ้นรถนาน ไม่ใช่มานั่งแต่งหน้าปะนี้แต่งไม่เป็นจนว่าน้องก็ว่า <laughs> อนาถาเวทนาจะแต่งหน้ามั่งแต่ตื่นเพื่อนก็ซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้ใช้เครื่องสำอางเลยนะอยู่ได้เป็นวันๆของพี่นะเดี๋ยวไปอบตเพื่อออก จบ เม็ดวันเที่ยงเดี๋ยวถ่ายตอนเที่ยงไงเลยว่า เครื่องสำอางพี่บินไปในเม็ดเพื่อนก็แต่งทีเดียว ผู้อยู่ได้เป็นวันมาพอตามเลยเพื่อนก็ไม่ได้ว่าที่ใช้ยี่ห้อหรูหราไม่ได้ใช้ยี่ห้อแพงหรือว่าไม่ได้ใช้ยี่ห้อแบบดีกว่าเราแบบอยู่ที่ผิวหน้าคนแน่เลยคือเขาน่าจะผิวดีพี่น่าจะผิวคือ ดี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 ไปหมดไม่รู้เลยเพื่อนก็แต่งหน้าตั้งเช้าอยู่ได้วันเย็นพี่นี่วันเที่ยง ลิบลูดสูนเม็ด จริงๆ หรือพอถามว่าเธอใช้ยิบยี่ห้ออะไรอ่ะแล้วเพื่อนก็บอกพอลองใช้เหมือนเพื่อนเพื่อนก็ทาติดวันพี่ ปลิวซูน หรือมันอยู่ผิวหน้าคุณนะ บางคนพูดแต่งหน้า วันเดียวอยู่ได้รอดวัน งามพริ้ง พี่นี่คือ วันเที่ยง ไอ้แป้งจะโปลิปจะทา สูดไปในเม็ดไม่รู้ ทั้งนั้นในห้องแอร์เหมือนเพื่อนนี่ มันอยู่ที่สภาพหน้าไหมอ่ะ หรือสภาพหนังหน้า สภาพหน้าหรือหนังหน้าวะ แต่ปากแดงอุ้ยนี่เลยเอาตา ไอ้ได้ไม่รู้ปากแดงไว้ก่อนนะคือนวดเห็นตั้งแต่100 เมตรนวดปากแดงไม่ใช่ปากแดงธรรมดานะคะปากแดงปากหมาคือ จอดรถบางที่จอดรถ ไม่ทันได้ลงจากรถเพื่อนวิ่งแล้ว มาแล้วเร็วคือมันติดด่าเลยแล้วคือ พี่แรงขนาดนั้นหนู แต่แรงยิ่งอะไรคือ ไอ้ ถ้ามือ ถ้าพาพี่ไปประเมินอาการผู้ป่วยโรงพยาบาลสถานร่มก็น่าจะหลายโรคไอ้สมาธิสั้นไบโพล่า ไอ้ ขุมดีขุมร้าย โรคซึมเศร้า แต่โรคจิตไม่เป็นนะ ไอ้ หรือ ติดประสาทก็ไม่ใช่เพี้ยนนิดๆครบบางวันแล้วแต่อารมณ์นั่นแหละ คือ